สวัสดีครับผม Chanommanga นะครับ วันนี้ก็จะมา unbox กล่องนะครับ ก็จะเป็นของพี่สยามนะ คือผมสั่งไปตั้งเอ่อสองสามวันก่อนเนาะเออ แล้วก็เพิ่งมาส่งถึงบ้านผม คือกล่องใหญ่มากนะ ผมสั่งไปหลายเล่มอยู่ประมาณเกือบยี่สิบเล่มนะ ก็ที่สั่งไปก็จะมาดูกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็ที่สั่งไปก็จะมี อ่า เรื่องโดรอนโดโรลันนะ ก็เล่มสองถึงเล่มห้า ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเดี๋ยวค่อยพูดอีกที อ่ะ เล่มสองถึงเล่มห้า เอาเป็นว่าสั่งมาจากเล่มสองถึงเล่มห้า โดรอนโดรอนนะ แล้วก็เรื่องต่อไปก็จะเป็นโทมาดาจิเกมมิตรภาพนะ เล่มที่ห้าถึงเล่มที่ยี่สิบสอง ก็ถึงเล่มปัจจุบันเลย ก็เดี๋ยวมาดูกัน ออกได้หนังสือมังงะมาสองปึกนะ อืม ก็เดี๋ยวเราแยกออกมาเป็นเรื่องๆกันนะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องนี้ก่อนนะครับ อ่า เรื่องโดรอนโดโรลอนนะ ก็ห้าเล่มจบ ซึ่งเล่มหนึ่งผมซื้อมาอ่านเล่นๆนะครับ ที่ตอนไปเดิน ซี เอ็ด นะ แล้วเกิดถูกใจขึ้นมา อ่านคือแบบอ่านสนุกมากนะครับ เรื่องนี้ก็แบบเลยตามเก็บให้จบเนาะ เพราะมันห้าเล่มจบเอง ก็เรื่องก็เกี่ยวกับ เอ่อ ซามูไรนะครับ ก็พระเอกของเรา ก็คนเนี้ยพระเอกของเรา เป็นซามูไรนะ ต้องไปปราบปีศาจกับ เออ ไม่ใช่ปีศาจดิ ต้องไปปราบอสูร ซึ่งไอ้พระเอกอ่ะ มันร่วมมือกับอสูรเพื่อปราบอสูรนะ คงไม่งงเนาะ อสูรตัวนี้คือคู่หูของพระเอก สามารถแปลงเป็นดาบหรือแปลงเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นอาวุธหรือสิ่งของเครื่องใช้ก็ได้นะ คือสารพัดประโยชน์มากอะน้องคนเนี้ย แล้วพระเอกก็ไปสู้กับพวก เออ นั่นแหละ พวกอสูร พวกปีศาจพวกอสูรอ่ะ เออ จนได้เข้าหน่วยประมาณนี้เนาะ ก็ผมก็อ่านไปเล่มหนึ่งแล้ว คือสนุกมาก แนวแบบต่อสู้แบบมันมากอะ เออ ก็ห้าเล่มจบ ก็ลองไปหาอ่านกันได้นะ คือราคาก็ไม่ได้แรงนะ ก็เก้าสิบบาทอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ มังงะสมัยนี้เนาะ เก้าสิบบาท เรื่องต่อไปก็จะเป็นโทโมดาจิเกมนะครับ คือผมซื้อมาหลายเล่มมากก็จะให้ดูทีละเล่มนะ ก็เอาเป็นเล่มห้าถึงเล่มเก้าก่อนนะ ก็เล่มห้าถึงเล่มเก้าคือสภาพก็อาจจะตามที่เห็นเลย มันห้าสิบบาท แล้วก็เป็นมังงะสมัยเก่าพิมพ์เก่าเนาะ ผมดูเมะแล้วแบบติดใจมากสนุกมากเรื่องนี้ โทโมดาจิเกมมิตรภาพนะครับ ก็เรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ เกมอะเนาะ เหมือนแบบวางแผนเล่นเกมให้ชนะอะไรอย่างงี้ครับ พระเอกก็ เดี๋ยวขอดูก่อนมีหน้าพระเอกป่ะ อันนี้ไม่มีนะ หน้าพระเอกเดี๋ยวจะไปหาให้ เนี่ยครับพระเอกเรา ก็คนเนี้ยนั่นแหละจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ก็ระหว่างเงินกับอ่า เงินกับเพื่อนเลือกอะไรนะ ก็ตอนแรกผมก็ดูนึกว่าแบบ เล่นเกมอะเนาะ มีหนี้เนาะเขาให้เลือกระหว่างเพื่อนกับเงิน ก็เลือกแทนที่แบบ พระเอกมันแบบตอนเป็นเด็กมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จะว่าไงเดียผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันคือ อ่านั่นแหละ เลือกเพื่อน ดีกว่าเลือกเงินนะพระเอกเราก็เลือกเพื่อน แต่เสียดายไปหน่อยคือ มันแบบไม่ทำภาคต่อเลยต้องอ่านมังงะ ต่อนะครับ ก็มีมีหนึ่งภาคนะภาคแรกภาคเดียว ก็สนุกมากแบบ สนุกโคตรๆอ่ะเออ ต้องใช้คำนี้ ก็พอๆแบบแนววางแผนพระเอกอาชญะเก่งแบบเก่งมากๆอ่ะเท่มากๆอ่ะ แล้วก็เหลี่ยมมากด้วยแบบเหลี่ยมหนาเตอะพอๆกับอายาโนะโคจิจากเรื่องเอ่อ คลาสรูมเลยเนาะเออห้องเรียนเฉพาะยอดคนอ่ะ ก็เรื่องนั้นก็เก่งเหมือนกันแต่ว่าเรื่องเนี้ยคือผมให้เก่งกว่า หมายถึงเรื่องความเหลี่ยมนะเรื่องความแบบฉลาดแบบนี้แบบไม่ต้องสู้แบบ ไม่ต้องเทียบอายาโนะเทียบไม่ติดอยู่แล้วแต่เรื่องความเหลี่ยมอะเหลี่ยมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเก่งมาก แล้วก็เล่มยี่สิบถึงยี่สิบสองก็จะเป็นแบบซีลสุญญากาศนะอ่ะ จะเห็นได้ชัดแบบไม่มี ไม่เหลืองนะสัน เล่มเมื่อกี้แบบโอ้โหไม่ต้องพูดเลย แต่ คือแบบมาแบบพร้อมฝุ่นนะไม่ค่อยโอเท่าไหร่แกะมาเพื่อดูว่า แบบมันเหลืองป่ะนะครับอันนี้คือ พิมพ์เก่าแล้วก็ไม่ใช่พิมพ์เก่าเก่ามากเรื่อง ปกในปกนอก ตามสภาพนะครับอืมอาจจะมีรอยยับบ้างไม่มีแต้มสีใดๆอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อแบบแพ็คมันไม่มีแบบแพ็คนะ คุณภาพกระดาษก็สมัยนั้นก็ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเผื่อมันอาจจะมี บอกพิมพ์เท่าไหร่ เล่มห้า เล่มห้า ปึ๊บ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  สำนักพิมพ์ พิมพ์เมื่ออ่า พิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะเป็นพิมพ์แรกเลยเออ เดือนกันยายนสองห้าห้าเก้านะ ก็ผ่านมาแล้ว เจ็ดแปดปีนะประมาณเนี้ยเออ ตอนนี้มันหกเจ็ดแล้วเนาะ ก็เจ็ดแปดปีอ่ะใช่ว่าแบบใช่ว่าเล่นๆซะที่ไหนอะกระดาษก็ไม่ค่อยเหลืองเนาะพิมพ์แรกด้วยไงอ่ะ ก็ข้างในก็ดีอยู่เลยอ่ะ ก็ อันนี้ก็ประมาณแบบ อันนี้เหมือนจะมีในเมะด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด เออ อันนี้ก็ในเมะด้วย เล่มห้า เล่มห้ายังต่อจาก อ่า ถ้าต่อจะอ่านต่อจากเมะผมว่าต้องเล่มหก เพราะว่าเล่มห้าแบบ มันยังไอ้นี่อยู่เลย เออ ยังมีในเมะอยู่เลย เออ ไม่ต้อง น่าจะต้องอ่านเล่มหก อ่า แต่พิมพ์แรกอ่ะ ก็ใครรับไม่ได้ก็อ่าน อีบุ๊กนะครับ อีบุ๊กก็น่าจะมีถ้าจำไม่ผิด เออ คือสภาพมันมันก็เก่าแหละ แต่มันถามว่าอ่านได้ไหม มันก็อ่านได้ เออ ถ้าคนไม่ซีเรียสก็อ่านเลย อ่ะ ถ้าชอบเรื่องเนี้ย อืม อ่า เล่มหกนะครับ เออ อันนี้ก็น่าจะพิมพ์ครั้งแรกเหมือนกันมั้ง หน้าหลังนะครับ พิมพ์ครั้งเดี๋ยวสปอย อยู่ไหนวะ อ่า พิมพ์ครั้งที่หนึ่งเหมือนกัน แต่นี้ปีหกศูนย์แล้วนะ เดือนกุมภาปีหกศูนย์ เออ อันนี้ก็เจ็ดปี อันนั้นเจ็ด เจ็ดแปดปีแล้ว อันนั้นแปด อันนั้นแปดปี อันนี้เจ็ดปี ก็คือพิมพ์นานมากอ่ะ เดี๋ยวผมเอามาทุกเล่มเลยนะ ก็จากที่ผมไปแกะมาทุกเล่มแล้วนะครับ ก็จะให้ดูว่าสันข้างบนเนี่ยมันเหลืองไหม อันนี้คือแบบ หนังสือเมื่อ เจ็ดแปดปีก่อนนะ อ่ะ ประมาณเนี้ยแบบสันมันก็ไม่ได้เหลืองมากนะ แต่กระดาษมันก็คุณภาพนั่นแหละ ตามราคา สี่สิบห้าสิบบาทเนาะ เออ เนี่ย อันนี้คือแบบแต่ละเล่มนะ เออ บาง มันไม่เหลืองนะแต่มันดำ <laughs> มันดำไง ถ้าแบบผมรูดไปแล้วมันติดนี่คือไม่ดีนะ แต่อันนี้คือไม่ติด เออ ก็เดี๋ยวมาเทสกับเล่มหนึ่งนะ ผมอยากลอง เทสมากเลย ถ้าผมรูดไปแบบตรงเนี้ยมันจะติดนิ้วก็ไม่รู้นะ แบบฮะ ติดนะ ติดนะ เนี่ย ติดคราบมานิดนึง คราบดำๆ คือ ติด ติดนิดนึงในกล้องมันแบบไม่ชัดนะ เออ ก็ติดคราบดำๆนิดนึง แต่อ่านได้แหละ อ่ะ ก็ เดี๋ยวให้ดู ปกแต่ละเล่ม นะครับ ปกเล่มเจ็ด ไว้ฝั่งนี้นะ จะได้เห็น เล่มแปดนะครับ คนนี้ก็พี่แข่งแบบเท่ตึงมือสุดๆ เหมือนจะจางเลยนะ สีเหมือนจะจางเลยเลย สีแต่ละเล่มมันคือเหมือนจางมากอะ เล่มเก้า เออ แล้วก็เล่มหก เล่มห้าเออมาที่หลัง เล่มหกเล่มห้า เล่มห้าเล่มหกเออ แล้วก็ เล่มสิบใช่ไหม เล่มสิบ เล่มสิบนะครับ อ่า สวยปกคือสวยมาก เล่มสิบเอ็ด เล่มสิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด แล้วก็วางไว้กล่องนี้ สิบเก้า แล้วก็ เล่มใหม่ๆที่เป็นซีลสุญญากาศยังไม่แกะนะแต่อ่านแหละเดี๋ยวค่อยแกะ ก็เล่มยี่สิบถึงยี่สิบสอง ยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ครบนะทั้งหมดก็สั่งไปรวมๆแล้วก็ กี่เล่มอะแบบ รวมๆแล้วก็ยี่สิบสองเล่มนะรวมไป หนึ่งพันสองร้อยหก บาท แล้วก็ที่ผมจะบอกก็คือ เล่มเล่มเก่าๆที่มันเขียนห้าสิบบาทอะ เล่มเก่าๆที่เขียนห้าสิบบาทอะที่จริงอะมันขาย สี่สิบหรือสี่สิบเจ็ดบาทนี่แหละที่ผมเห็นติดอยู่แบบ ตรงนี้นะอ่า ตรงพลาสติกที่เขาเนี่ยสี่สิบแปดบาท แต่ขายในเว็บคือห้าสิบบาทนะก็ลดแหละ ลดเยอะอยู่ ขายตามราคาปกจะลดได้ไงล่ะ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Unbox โทโมดาจิเกมนะ เกมมิตรภาพ แล้วก็เรื่องโดโลโดรอนโดโลรอนก็ชื่ออ่านยากนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้